ฮัลโหล สวัสดีจ้ะพี่จ๋ากลับมาเจอมาเจอกับเจนิดอีกแล้วนะจ๊ะพี่จ๋ากับเช้าวันจันทร์ที่ สิบห้า นะจ๊ะพี่จ๋าเนาะในเวลา เก้าโมงสามสิบเอ็ด นาทีจ้ะพี่จ๋านะกับเกมใหม่ของค่าย pg เนาะมาจ้าวันนี้เป็นวันที่ประกาศรางวัลเนาะรู้สึกว่าคนเม้นน้อยเหลือเกินนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะโอ้โหแต่ก็น่าแจกหนึ่งรางวัลจ้ะพี่จ๋าผู้โชคดีก็คือคุณพี่วินนะจ๊ะพี่จ๋านะสามารถเอ่อทักเฟซไปขอรับรางวัลได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋านะตอบช้ายังไงต้องขออภัยสามารถทักท้วงได้ที่คอมเมนต์ช่องของเราได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋ามามาดูกันว่าเกมใหม่ของค่ายจ้ะพี่จ๋านะทุนหกร้อยบาทจะไปในทางทิศไหนนะจ๊ะพี่จ๋าในช่วงเวลาเช้าๆสายๆเช่นนี้นะจ๊ะพี่จ๋าไปหกร้อยบาทเนาะเช่นเคยนะจ๊ะคลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะเด็กๆอาเจ๊ก็อยากจะบอกว่าเจ๊จะจัดกิจกรรมให้อีกนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะรู้สึกว่าไม่มีใครร่วมกิจกรรมหรือไม่ไม่ตั้งใจฟังว่าเจ๊แจกกิจกรรมเนาะเออถ้าอยากร่วมสนุกยังไงก็เม้นชื่อมาเช่นเคยนะจ๊ะพี่จ๋าเราแจกแค่รางวัลเดียวนะจ๊ะพี่จ๋าแต่ว่าจะแจกต่อเนื่องสำหรับใครที่ได้รางวัลแล้วก็เนาะแบ่งให้แบ่งให้เพื่อนบ้างแบ่งให้คนอื่นบ้างนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะถือว่าแบบแชร์ๆกันไปนะจ๊ะเพื่อพี่จ๋าเนาะจะได้มีกำไรในการทำทุนนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะเงินมันก็ไม่ได้เยอะเนาะถือว่าแบ่งๆเพื่อนกันจ้ะไปขอลุ้นกับเกมก่อนเกมใหม่ของค่ายจ้ะพี่จ๋านะถือว่ามันก็กำลังมาแหละเนาะยังไงฝากอีกช่องของเจ๊ด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าเจนิด วี สอง นะจ๊ะพี่จ๋า วี สอง เป็นภาษาอังกฤษฝากด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าสามารถคอมเมนต์ขอเกมได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าเดี๋ยวเจ๊จัดให้เนาะหรือไม่แน่อาจจะพบกันในกิจกรรมในช่องนั้นนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะแล้วก็อาจจะเอ่อมีการไลฟ์สดด้วยนะจ๊ะพี่จ๋านะในช่องใหม่ของเจ๊นะจ๊ะพี่จ๋าเจนิด วี สอง เออฝากด้วยนะจ๊ะพี่จ๋านะสำหรับใครที่เผลอเข้ามาสำหรับในช่องนี้แล้วยังไม่ติดตามช่องก็ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยเด้อพี่น้องมาลุ้นกับเกมต่อก่อนอื้อหือหกร้อยบาทยังไม่ไปไหนมาขอเปิดด้วยออโต้ยาวๆไปเลยจ้ะพี่จ๋าสามสิบโยกนะคอมเมนต์มาขอเกมได้เด้อพี่น้องเดี๋ยวจัดให้นะไปจ้ะ วันนี้ก็ถือว่าขอให้เป็นวันที่ดีนะจ๊ะ มา อื้อฮือ เอาอีกไหม โอเคจ้า บิ๊กวินของเรารางวัลก็โตก้อนใจก้อนมาเอฟของเจเนเจพี่จ๋าดอกนี้มาห้าสิบสี่บาท โอ้ my god ไปต่อ ไปต่อนะจ๊ะพี่จ๋านะหกร้อยอยากแตกขอบฟ้าหกร้อยมีสิทธิ์จะแตกหมื่นไหมนะเออยากไปเนาะเกินเอื้อมเหลือเกินนะจ๊ะพี่จ๋านะแต่ก็เห็นพี่ๆหลายช่องนะจ๊ะพี่จ๋าสามารถทำได้เนาะก็ยินดีด้วยนะจ๊ะพี่จ๋านะดวงใครดวงมันเนาะก็อย่างว่าเจ๊ขอจะได้กำไรเนาะกำไรที่เหลือพอที่จะจัดกิจกรรมแล้วก็พอที่จะเหลือไว้ทำทุนทำคลิปให้พี่น้องได้รับชมแค่นี้เจ๊ก็ดีใจแล้วจ้ะพี่จ๋าเนาะเออกำไรแบบเหลือไว้ลงขวดนิดๆหน่อยๆนะจ๊ะพี่จ๋าไว้เป๊กเนาะโอ้โฮก็ดีใจแล้วโอ้โฮเดี๋ยวนะเข้าฟรีเกมโอ้โฮสิบสองโยกไปเลยจ้ะพี่จ๋ากับเบ็ดสี่ไปขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ปังนะจ๊ะพี่จ๋านะบอกตัวเองไปให้กำลังใจเจ๊ด้วยการกดไลค์คลิปด้วยเด้อพี่น้องมาขอบคุณทุกยอดไลค์ทุกการติดตามที่เอ็นดูเจนิดคนนี้นะจ๊ะพี่จ๋ายังไงยังเงียบอยู่ Oh my god ยังเงียบอยู่นะไม่ลงเลยเอายังไงก่อนท่านี้ว่าไง Oh my god พระเจ้าช่วยกล้วยทอดสุดท้ายท้ายสุดไม่พูดดีกว่าไม่ลงเลยพี่น้องสักบาทหรือยังไงเออคอมโบสุดท้ายรอบสุดท้ายจริงๆอุ๊ยดอกนี้มาเออดอกเดียวพี่น้อง Oh my god จากที่เมื่อกี้นะจ๊ะพี่จ๋านะมันอื้อฮือสิบเอ็ดโยกไม่ลงมาลงตอนโยกสุดท้ายจ้ะพี่จ๋าหกร้อยสามบาทก็คือนั่นแหละรางวัลรวมเท่านี้แหละจ้ะพี่จ๋านะโอเคเบสสี่ถือว่าได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคมากนะจ๊ะพี่จ๋านะโอ้โฮใจแป้วเลยจ้ะพี่จ๋าสิบหกอุ๊ยสิบเอ็ดโยกไม่ลงมาลงตอนสิบสองโยกสุดท้ายเนาะอื้อฮือทำแสบจริงอาไม่เป็นไรจ้ะพี่จ๋านะดีกว่าเขาไม่แจกเลยเนาะลุ้นกันต่อจ้ะพี่จ๋าออโต้เรายังเหลือเจ็ดโยกมามาคอมเมนต์พูดคุยได้นะจ๊ะพี่จ๋านะมีเกมอะไรเด็ดๆหรือเกมอะไรที่แบบเล่นแล้วมันปังคอมเมนต์มาทีเดี๋ยวเจ๊จะตามนะจ๊ะพี่จ๋านะมีสูตรก็คอมเมนต์มาด้วยเด้อพี่น้องขอบเบ็ดเลยจ้ะพี่จ๋านะเดินไปที่เบ็ดเก้าไปเลยไปเล่นเกมนะจ๊ะพี่จ๋าจะให้เกมเล่นเราเนาะมา อยากอัปเดตการซื้อสำหรับวันนี้นะจ๊ะพี่จ๋านะ ใครที่ยังไม่รับชมลัคกี้ในโกคลิปที่แล้วก็ฝากกลับไปรับชมด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะโอ้โหฟรีเกมมาให้ลุ้นอีกแล้วถ้าลงเบ็ดเก้านะอืมไม่ลงจ้า ไปต่อจ้ะ อืมต่อดอกนี้ร้อยแปดสวย ยังไงลงไหมมาให้ลุ้นอีกแล้วอือไม่ลงจ้าพี่น้อง ไปต่อรางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนมาเอฟจ้ะพี่จ๋าหนึ่งร้อยสิบสี่บาทโอเคไปต่อ ค่อยๆไต่ค่อยๆลุ้น ลุ้นตัวเองนี่แหละ ขอสิบโยกแล้วกันจ้ะพี่จ๋านะ ไป เออเหอ มาอุ๊ยสวยดอกนี้จ่ายหนักจัดเต็มร้อยยี่เออต้องอย่างงี้ไหมอื้อฮือตัวนี้ก็คือแพงสุดแล้วไหมเอ่ย นะ ไปต่อจ้ะพี่จ๋า คิวมา เออสวย ดอกนี้จ้ายังมีคอมโบอีกเอาเลิศ จังหวะคอมโบแบบลายสวยเวอร์ไปอีกจ้ะพี่จ๋ารางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนพระเอกของชีวิตดอกนี้มาแล้วจ้ะร้อยยี่สิบบาทอื้อฮือเลิศ ไม่พูดดีกว่าชมเกมต่อไปจ้ะพี่จ๋าสามโยกสองไม่ลงลงเคอ่ะมา หนึ่งศูนย์จ้ะพี่จ๋านะเจ๊ว่าเจ๊อยากอัปเดตการซื้อนะที่พี่จ๋านะอยากรู้ว่าซื้อรอบนี้จะได้ไหมเดี๋ยวขอดูเบ็ดห้า อื้อฮือเลิศเริ่มเลย มาสามร้อยสี่สิบห้าบาทจ้ะพี่จ๋าจะได้คืนไหมหรือจะขาดทุนนะจ๊ะพี่จ๋าไป แต่ภาวนาให้ได้นะจ๊ะพี่จ๋าเนาะแบบถ้าเจ๊ได้กำไรเยอะๆเจ๊ก็จะจัดกิจกรรมให้หลายท่านเนาะ ไป คิวมา วันนี้นะจ๊ะพี่จ๋าใครอยากเล่นร่วมสนุกก็คอมเมนต์มานะจ๊ะพี่จ๋าง่ายๆแค่ชื่อเล่นเนาะ แล้วก็ลุ้นรับรางวัลในคลิปถัดไปคลิปหน้านั่นแหละเนาะไป สามร้อยเจ็ดสิบห้าว่าไง พอได้คืนไหมก่อน โอ้ my god มา เป็นตับบะไดแท้เว้ย สุดท้ายท้ายสุดจะพี่จ๋าโอ้ my god บ่อยากเชื่อสายตา มายังไงตอนนี้เออ เอาอีกแล้วนะจ๊ะพี่จ๋านะแจกช็อตสุดท้ายอีกแล้วเออต้องอย่างงี้จ้ะพี่จ๋า มา ซูเปอร์เมกาอื้อฮือมาทั้งทีนะจ๊ะพี่จ๋ามาลงทุนสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทโอเคได้กำไรแล้วแหละแต่งงว่ะตั้งนานมันไม่ลงว่ะมันจะมาลงอะไรตอนช็อตสุดท้ายเมื่อกี้ฟรีเกมก็ลงตอนช็อตสุดท้ายจ้ะพี่จ๋าอ้าวพอซื้อฟรีก็ยังลงตอนช็อตสุดท้ายจ้ะพี่จ๋าแต่ไม่เป็นไรถือว่าได้กำไรนะจ๊ะพี่จ๋าก็เลิกสงสัยมันเสีย ว่าทำไมมันลงตรงช็อตสุดท้าย มา ปรับ bet ตู้ดีกว่านะจ๊ะพี่จ๋าขอเดิน bet สิบ ลงไหมแกว่ามันจะลงไหม คิวมา ดอกนี้จ้ะเออเก้าสิบเอาไหมต่อไหม จบที่เก้าสิบเอ็ดไปดอก คิวมาดอกนี้อือหือดอกนี้ต่อจ้ายังไงเนาะ อือหือไปะ ขอสักสิบโยกดูวัดใจ วัดใจกับอะไรก่อนบางเรื่องก็ไม่ควรวัดใจนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ มาวิได้อยู่ได้อยู่เออมา ดอกนี้มาต่อไหม ยังไงแกว่ามันจะต่อไหมไปจ้ารางวัลก้อนโตก้อนใจจ้ะพี่จ๋ามาโอ้โหเมกะมาสักทีพี่น้อง ยังไม่ได้เห็นเมกะเพิ่งเห็นนี่แหละปะคลิปนี้นะ เจ๊จะพยายามทำคลิปที่ดีที่สุดลงให้ผู้ชมได้รับชมนะจ๊ะพี่จ๋านะก็พากหลายคลิปอยู่จริงๆอ่ะโอ้โหกว่าจะได้คลิปที่ใช่นะคลิปอันไหนไม่ได้ก็ไม่ค่อยอยากเอาลงนะจ๊ะพี่จ๋านะดูไปก็ ปวดจิตเฉยๆปะ ดูคลิปดีๆดีกว่าปะอุ๊ย scatter ลงฟรีไหมลงฟรีไหมลงฟรีไหมไม่ลงจ้ะพี่จ๋าปะ รางวัลก้อนโตก้อนใจก็ไม่ผ่อนเจนนี่จ้ะพี่จ๋ามา mega win ของเราสามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเอาเลิศ เลิศนะใครว่าไม่เลิศ เออไปจ้าพี่น้อง เรายังได้ไปต่อกับ bet สิบ นะ ขอค้ำกันไป bet ยี่สิบนะจ๊ะพี่จ๋าเพราะตอนนี้มีอยู่สองพัน อยู่จ้าอยู่จ้า ป๊าบเขาให้ ดอกนี้มายังไงก่อน เออเหอะ เพิ่งจะตื่นเจ๊เริ่มง่วงอีกแล้ว อ้าว ยังไงก่อนนะ จะรอบ่ายรอเที่ยงหน่อยก็ไม่ได้เลย ฟีลเด็กอนุบาลเวอร์นะ แบบ สิบเอ็ด โมงไปเรียนต้องนอนแล้ว <chuckles> งงมากนะ ก็เออเนาะ เด็กอนุบาลเด็กฝาก อะไรอย่างงี้เนาะ เหมือนเขาไม่ได้ทำอะไรจริง ๆ นะ เนาะ เสริมสร้างพัฒนาการด้วยการนอนเที่ยง <chuckles> เออ แต่เข้าใจอยู่ว่าต้องนอนเที่ยงนะ แต่แบบนอนไวไปไหมอะ ตื่นมาก็กลับบ้านแล้ว ท่อง เอ บี ซี ก็กลับบ้านแล้ว กอไก่ ฮอนกฮูกเนาะ แค่นั้นแหละ นะ อุ๊ย เบ็ด ยี่สิบ ไม่เลิศเลยเว้ย เบ็ด เก้า แล้วกัน เบ็ด เก้า สิ เคมา ดอกนี้จ้ะ สิบ โยกแล้วกัน อื้อฮือ เลิศ อุ๊ย สวย สวย Oh my god Oh my god Oh my god อา ช็อตจะคอมโบก็คอมโบจัดเต็ม จัดเต็มจริง เออ มา super mega ห้าหกสอง ห้าร้อยหกสิบสองบาทห้าสิบสตางค์จ้ะพี่จ๋า ไปต่อจ้ะพี่จ๋านะ เป็นอีกเกมที่ก็อยากแนะนำอยู่นะ มา อัปเดตการซื้อรอบสองต้องมีอะ บอกแค่นั้นนะอะ นะ เพราะรอบแรกกำ ได้กำไรอยู่เท่าตัวจ้ะพี่จ๋านะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะจ๊ะพี่จ๋า แต่งงอยู่นะ มาแตกตอนช็อตสุดท้ายแบบสุดท้ายจริง ๆ อะ เออ ไอ้ สิบเอ็ด โยกก็คือแบบใจแป้วไปแล้วนะ มา เมื่อกี้ สามร้อยเจ็ดสิบห้า อันนี้ หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทจ้ะพี่จ๋า เพิ่มมาเป็นเท่าตัวเช่นเคย ไป ขอให้ได้ ขอให้โดนนะจ๊ะพี่จ๋า เก้าโยกว่าไง ไม่ลง โยกนี้ว่าไง ยังอีก อันนี้ล่ะ ก็ยังอีกจ้ะพี่จ๋า ไปต่อไหม อื้อฮือ ยังอีกนะ อา ยังอีกนะ คิวมาจ้ะ สิบสี่ บาท เอาไปต่อ มา ยัง รอบสุดท้าย อุ๊ย โอ้โฮ พี่น้อง ขาดทุนเว้ย ไม่พูดดีกว่า โอ๊ย มา จะแตกช็อตสุดท้ายไหม อื้อฮือ ได้ ยี่สิบห้า บาท โอ้โฮ พี่น้อง ร้อย เก้าร้อย กว่าบาท ได้มา สี่สิบหก บาท ไม่พูดดีกว่า บ่อยากพากย์ บอกแค่นั้นจ้ะพี่จ๋า ขาดทุนไม่เป็นไรเนาะ แบบปลอบใจตัวเองว่า ว่าอย่ามีอีก มาอย่างน้อยก็เข้าฟรีเกมเหรอวะ ต่อเลย อื้อฮือ เมื่อกี้ เก้าร้อย ใช่เปล่า เก้าร้อย ไม่ใช่ หกร้อยเจ็ดสิบห้า เนาะ เออ อันนี้ขอให้ ด โดนนะจ๊ะพี่จ๋า ขอให้ได้นะ ขอให้ทุนคืนกำไรมาเนาะ อืม พูด พูดผิด ๆ ถูก ๆ แล้วจ้ะพี่จ๋า รู้สึกว่าไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วล่าสุด มา ไป โอ้โฮ ถือว่าเปิดมาได้สวยจ้ะพี่จ๋านะ ไป ไปจ้ะ เป็นตาบ่ได้แท้วะ โอ้โฮ เท่าไร ช็อตนี้ อุ๊ย ตัวนี้ได้ ได้สิวะ อื้อฮือ ดอกเดียว ดอกเดียว บอกแล้วว่าดอกเดียวเท่านั้น มาเลยพี่น้อง อื้อฮือ เป็นไง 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 คืนทุนแล้ว ที่ลงทุนไปเมื่อกี้อะ หก หกร้อยเจ็ดสิบห้า ใช่ไหม เออ นั่นแหละ คืนแล้วพี่น้อง คืนแล้ว มาได้กับฟรีเกมฟรีใจนะจ๊ะพี่จ๋านะ กับ bet เก้า เอามา ช็อตนี้เวอร์ไหม ไปจ้ะ อื้อฮือ ลีลาเหลือเกิน เปิดด้วยแรก ๆ ไม่จ่าย มาจ่ายตอนแบบไหลสุดท้ายนะจ๊ะพี่จ๋า ไป หนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก บาท เลิศ bet เก้า ถือว่า bet นำโชคยังได้ไปต่อ ไปต่อเลยจ้ะ มา เออ ป๊าบเข้าให้ เคมา อื้อฮือ ยังไงเอ่ย อะ มา กลับไปสู้ดีกว่า ไปที่ bet สามสิบ บ้างนะพี่จ๋านะ ไป คิวมาดอกนี้จ้ะ โอ้โฮ ดอก อื้อฮือ สวย อืม ร้อยแปดสิบสาม อุ๊ย ร้อยแปดสิบเก้า เออ ไป คิวกับเคคิงของเรา มาดอกนี้ฟรีเกมฟรีใจไหม อุ๊ย ถ้าตกอีกนี้มีฮา ถ้าตกอีกนี้ขอหนัก ๆ กว่าเดิมนะจ๊ะพี่จ๋า แตกหมื่นไม่ตก มาลุ้นกันต่อ <coughs> ไม่ตกจ้ะพี่จ๋า ไป ขออีก ขออีก เออ มาสิบโยกดู ยัง ยังเงียบอยู่ ยังเงียบอยู่ อันนี้จริงๆก็คือได้กับพวกฟรีเกมมันนี่ จริง ที่ได้กำไรอ่ะ เออ มันแตกมาดอกเดียวพันห้าเลยเนาะ อุ๊ย เจ๊ขอลองที่เบ็ดห้าสิบนะจ๊ะพี่จ๋านะ ไปสิบยกวัดใจ ไม่รู้เบ็ดเยอะเผื่อจะดีขึ้นนะจ๊ะพี่จ๋าลองปรับเปลี่ยนเบ็ดดูเนาะ โอ้โห เป็นตาบาได้วะ มาสิ สักที อือหือ ไม่ได้ เปลี่ยนเบ็ดก่อนนะจ๊ะ เบ็ดสิบก็พอ มา เริ่มเงียบเหงาแล้ว มา สิบ สิบโยกวัดใจ เอ้ย คอมโบไหม เออ มา จังหวะวัดใจต้องมาแล้วไหม อือหือ โอ้โห เจ๊ว่าหยุดก่อนดีกว่า ได้ไหมแกว่า โอเคอาจจะพี่จ๋าเจ๊ว่าเจ๊หยุดก่อนดีกว่าเนาะ ถือว่าได้กำไรมาตั้งพันกว่าๆนี่ เลิศนะ ใครบอกว่าเลิศ เลิศนะจ๊ะพี่จ๋าสำหรับเกมใหม่ของค่าย pg เนาะ เออ ชอบไม่ชอบยังไงก็นะ ชอบก็กดไลค์ ไม่ชอบก็มองผ่านไปจ้ะพี่จ๋านะ แต่ขอบคุณอย่างยิ่งที่ดูมาจนจบคลิปนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ สำหรับคุณวินนะจ๊ะพี่จ๋านะ อย่าลืมมารับกิจกรรม เอ้ย มารับรางวัลกับเจ๊เด้อพี่น้องด้วย ทักมาที่เฟซเด้อพี่น้องนะ ไม่รับจะเสียใจนะจ๊ะพี่จ๋า เพราะว่ามีคนไม่รับ <chuckles> งงนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ คือ คือแบบเม้นทิ้งๆไปงั้นน่ะ ว่างั้น เออ มาไม่เป็นไรจ้ะพี่จ๋านะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะพี่จ๋า อย่าลืมร่วมสนุกกับกิจกรรมของเจ๊เด้อพี่น้อง แล้วเจอกันจ้า